สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิว ของชิ้นหนึ่งนะครับ ของชิ้นนี้นั่นก็คือ นาฬิกานะครับ ถ้ามันแปลกยังไงทำไมถึงรีวิวนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ เป็นรุ่น dm99 นะครับผมความพิเศษของรุ่นนี้คือเขาเป็น ระบบ Android ในตัวนะครับ เสมือนว่าตัวเขาเป็นโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับ เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องหนึ่งเลย แต่ว่าเป็นย่อขนาดให้มีขนาดเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับมือผมนะครับนี่นะครับ นี่ ก็ถือว่าใหญ่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่อ่ะ รู้สึก DM 100นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใหญ่กว่านี้อีกนะครับ ความพิเศษของเขานะครับ คือ อย่างที่บอกก็เป็น Android นะครับ Android ในตัวนี่ ตัวนี้สามารถ เลือกเปลี่ยน หน้าปัดได้นะครับ ว่าเราจะเอาหน้าต่างแบบไหนเนี่ยผมเอาอันนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เปิด Wi-Fi Bluetooth อะไรพวกนี้นะครับ เพื่อเชื่อมต่อ อย่างที่บอกนะครับเขามีลักษณะเหมือนโทรศัพท์เลย นะครับ เหมือนสมาร์ทโฟนเลย ตรงนี้เป็นปุ่ม 2 ปุ่มนะครับ กดถอยหลังได้เวลาเข้าเมนู แล้วก็ปุ่มนี้ปุ่มปิดนะครับ ปิดหน้าจอ แล้วก็ปิดเครื่อง นี่นะครับ เมนูเป็นภาษาไทยนะครับ สามารถตั้งค่าได้นี่ตั้งค่า ถามว่าความเร็วเครื่องนี่ก็ไม่ถือว่าเร็วนะครับ ก็คือเกือบจะช้านะ จะเรียกว่าช้าก็ได้นะ ก็เข้าใจได้นะครับว่า มันย่อขนาดอะจะให้สเปคแรงอะไรได้ขนาดนั้นก็ได้ประมาณนึงนะครับ นี่ครับสเปคเครื่องนะ เวอร์ชัน Android นะครับ ก็ เวอร์ชัน Android ก็นี่นะครับ 5.1 นะครับ ประมาณนี้นะ นี่ครับ ถอนการติดตั้งได้อะไรอย่างนี้นะ ตั้งค่าเวลา ตั้งค่าภาษานะครับ นี่พวกนี้การเชื่อมต่อเสียงนี่ อันนี้นะครับ เครื่องนี้สามารถโทรศัพท์ได้นะครับ คือมีช่องใส่ซิมด้านหลังนี่ นะครับ ช่องใส่ซิม แต่ข้อเสียของเครื่องรุ่นนี้นะครับ คือไม่สามารถใส่ SD card ได้ เพราะฉะนั้นเมมเขา16 กิกนะครับ ก็คือหมดแล้วหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเข้าเล่นเน็ตได้ก็จริง เซฟอะไรลงมาได้ก็จริง แต่ต้องระวังเรื่อง memory เลยนะครับ นี่นะครับ ปฏิทินเราสามารถดูได้นะวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะ เล่นเน็ตได้นะครับ มีเบราว์เซอร์ นะครับ มีกล้องด้วยฮะ กล้องความชัด นะครับ ไม่ได้ชัดมากนะครับ คือกล้องคิดว่าเขาคงเน้นแบบ ที่เอาไว้ไลฟ์นะครับFacebook ไลฟ์กันอะไรอย่างเงี้ยไลน์ไลฟ์เห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุยเห็นหน้ากันเนี่ยก็ได้ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถ สลับด้านได้นะครับ สลับด้านภาพได้ คือภาพมันก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะฮะ มันจะสลับด้านไม่ได้ มันจะเป็น mirror ตลอดนะฮะ แล้วก็มีฟังก์ชันถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ
กลับด้านตลอดนั่นแหละ
แต่ว่าก็ผม นี่ ยังไงถ้าถ่ายไว้ก็ ระวังเมมเต็มเร็วนะครับ ตัวกล้องไม่สามารถตั้งค่าอะไรได้เลยนะฮะ คือมันก็จะ fix ไว้อย่างนั้นเลยเนาะ เพลง ก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าต้องลงยังไงนะครับ ตัวจัดการไฟล์ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ คือง่ายๆเลยก็เป็น Android 5.1 นะครับ ประมาณนี้ นี่เป็นแอป Rotation นะครับ ก็คือผมลงเพิ่มเติมนะครับใน Play Store นะครับ เพื่อที่จะให้เครื่องมันสลับด้านไปมาได้นะครับ YouTube ลงไปเพื่อที่เอาไว้ดู YouTube เล่นเอาไว้เทสนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูกันในรายละเอียดนะครับ นี่นะครับบลูทูธตัวนี้ก็คือเอาไว้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ เพื่อที่จะเอาไว้กดรับสายกด ชัตเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ อย่างเงี้ยรีโมทชัตเตอร์สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ Find My Phone นะครับ ก็คือถ้าเราใส่ซิมการ์ดนะครับ ถ้าเราใส่ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ตั้งค่า GPS ไว้นะครับ เปิดฟังก์ชันนี้คือเขาก็จะ เวลาเครื่องหาไม่เจออะไรเนี่ย สามารถตามหาได้นะ แต่ผมไม่เคยใช้ นะ Play Store ก็สามารถเข้าได้ แต่ว่าเราต้องเชื่อมต่อกับด้วย Wi-Fi ก่อน ผมไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ก็ประมาณนี้นะ นี่ตัวอย่างนะครับ ผมก็ ลงโปรแกรมคีย์บอร์ดแม่นๆไป เนื่องจากตัวเครื่องนะครับ มีขนาดที่เล็ก คีย์บอร์ดมันเล็กมาก ก็เลยจำเป็นที่จะต้องเพิ่มแอปคีย์บอร์ดตัวใหญ่ๆขึ้นมาหน่อย เพราะนิ้วมันจิ้มไม่ค่อยถูกครับ สายตาไม่ดีนะครับ ตัวนี้ เป็นคุยครับ เป็น Facebook Live นะครับ แล้วก็Firefox อันนี้ผมลงเพิ่มนะครับ ส่วนแอป Share It เอาไว้ส่งไฟล์นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์จากเครื่องนี้ลงคอมนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมต่อด้วย SD card หรือว่าเสียบ USB อะไรได้เลยนะครับ จากด้านหลังนะนี่ มันทำไม่ได้ครับ ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีแอปอะไรที่ ส่งไฟล์ ก็ลงพวกนี้นะครับ ลงแอปแปลภาษา เครื่องบันทึกเสียง แล้วก็แอปเปิดวิดีโอนะครับ แอป TubeMate แล้วก็เกมและเครื่องคิดเลขนะครับ ส่วนเกมก็คงต้องสงสัยกันแน่นอนว่าเออมันเล่นได้จริงเหรอวะอะไรอย่างนี้ ก็พอได้นะครับ แต่ก็อย่างว่ามันจอเล็กอ่ะนี่ครับ ความเร็วเครื่องเวลาเปิดเกมก็จะประมาณนี้นะ นี่เขาก็เล่นได้แหละ แต่ก็มันก็จะจอจิ๋วๆประมาณนี้นะ แล้วความเร็วเครื่องก็ เรียกได้ว่าโหลดค่อนข้างจะช้าเนาะ ผมนึกเกมไม่ออกครับ เพราะส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยเล่นเกมในมือถืออยู่แล้วนะครับ ก็เลยนึกถึงเกมเนี้ยเกมสมัยนานมาแล้วแหละ แล้วก็พอที่จะใส่เครื่องนี้แล้วมันยังมองเห็นเนาะ คือนึกไม่ออกก็จะเอาเกมไหนที่มาใส่กับเครื่องเล็กขนาดนี้แล้วก็เล่นได้โอเคได้ชัดๆนะ ก็มีแต่เกมนี้แหละที่พอจะมองเห็นนะ นี่นะครับเกม นะครับ นี่ฮะ <laughs> ด้วยความที่นิ้วใหญ่นะ เวลาเราจิ้มมันก็จะจิ้มยากนิดนึงนะ แล้วก็ มันก็เล่นได้นะ ประมาณนี้นะครับ ให้เล่นเท่านี้ก็พอเนาะ นี่นะครับ ส่วนแอป YouTube ก็สามารถเปิดได้นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ข้อเสียของ ตัวนี้นะครับ คือเขา ไม่สามารถที่จะเบาเสียงได้ เพราะ ตัวเขานะครับ ไม่มีปุ่มเบาเสียงดังเสียง นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาจะเบาเสียงนะครับ ต้องไปที่ค่า setting ทุกครั้งนะครับ เวลาเปิดอย่างนี้นะครับ เราไม่สามารถเบาเสียงได้นะครับ จะต้องไปค่า setting ซึ่งก็อาจจะสร้างความ หงุดหงิด <laughs> เวลาเปิดแล้วว่าเอ้ยเราอยากเบาเสียงอยากจะดังเสียงยังไงอะไรประมาณนี้นะ
จะมาแนะนำ
นี่นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูคลิปเป็นตัวอย่าง
ของเล่นจะเรียกว่าของเล่นดีไหม
ผมเปิดนะครับ channel ตัวเองเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นของเล่นได้เหมือนกัน นั่นก็คือการ
ก็ประมาณนี้นะก็ โอเคได้แต่ว่า
paper craft นะครับผมก็ทำเองนั่นแหละครับ
นิดนึงด้วยขนาดของหน้าจอนะครับ
ก็ อย่างตัวนี้นะครับ
มันก็จะเล็กๆนิดนึงนะ
ตัวที่ผม พับจุดพับเขาก็ อาจจะใช้มีดกรีดนะครับแต่ผมไม่กรีดเพราะผม กลัวมันประมาณก็เลย
ด้วยความนิ้วครับ ด้วยความนิ้วใหญ่ก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับ
ใช้การพับเอา อีกนะก็อาจจะพับยากนิดนึงเนาะ สำหรับ paper craft นะครับผมที่เห็นเนี่ยทำจากกระดาษล้วนๆเลยนะครับ
ความละเอียดก็ได้ประมาณนี้นะครับ
ส่วนต้นทุนเนี่ยใช้ไม่เยอะครับก็คือมีปรินเตอร์
ผมอัพลง HD นะครับ แต่ว่า
มีกระดาษนะครับกระดาษเนี่ย
ตัวเครื่องนี่จะไม่สามารถเปิดถึง HD ได้นะครับ
150 กรัม 180 กรัมอะไร ประมาณนี้นะครับ
Full HD อะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับ
แล้วก็มีแลกเกอร์ได้ครับสเปรย์แลกเกอร์ครับ
นี่ครับ ความละเอียดก็จะได้ประมาณ 480 นะครับ
เพื่อที่จะให้มัน มีความแววหน่อย
ครับ ส่วนนี้เป็นไฟล์วิดีโอเพลงนะครับ ผมใช้โปรแกรมของ MX อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ พอใช้โปรแกรม MX เนี่ยเวลาเบาเสียงนะครับ เพิ่มแสงเนี่ย เราสามารถปรับได้จากตัวโปรแกรมตัวแอปตัวนั้นเลยนะครับ คือจะให้มีเสียง ประมาณนี้ มันก็จะสะดวกขึ้นนะ ใช้ TubeMate แล้วก็เปิดด้วยแอป MX ก็ได้นะ ความชัดได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็น smart watch ทั่วไปครับ ที่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ทำกันอย่างนี้นะครับ เล่นเอาย่อเอาโทรศัพท์มาให้ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ลง Android ได้นะครับ ก็ถามว่ามันสามารถประยุกต์ใช้ งานได้พวก Word Excel นะครับ ในกรณีที่แบบ เร่งด่วนฉุกเฉินมือถือหมดหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ถือว่าเป็นโทรศัพท์สำรองได้นะ แล้วก็มันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานเนื่องจากเป็น Android นะครับ สามารถลงโปรแกรมได้ แต่ตัวโปรแกรม ที่เป็นรุ่นใหม่หรือที่รันด้วยมือถือใหม่ๆครับที่มันจะต้องใช้สเปคสูงเขาก็จะไม่มีนะครับใน Play Store เขาก็จะไม่มีนะครับก็จะได้รุ่น Lite รุ่นที่มันลดสเปคลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะให้รันแอปได้มีประสิทธิภาพที่สุดในเครื่องนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็มีขีดจำกัดของตัวเครื่องนะครับ ที่สเปคเขาไม่สูงนักนะครับสำหรับการรีวิว smart watch ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ